ปลาทับทิมไซส์หนึ่งโลกับเมนูปลาทอดสามรสค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊ผิวทั้งวี่ทั้งวันนะคะ ไปทำเมนูนี้กันเลยค่ะ เราก็เอาปลาทับทิมไปทอดให้กรอบทั้งสองด้านแบบนี้เลยนะคะ หนุ่มน้อยของเรานะคะ ได้กินปลาทอดก็นอนเฝ้าไม่ห่างเลยค่ะ ปลาสุกเหลืองกรอบก็นำขึ้นพักไว้ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปใส่รากผักชีกระเทียมและพริกค่ะ พริกเจี๊ยบจะใช้พริกแดงจินดาและพริกชี้ฟ้าแดงรวมกันนะคะ จะได้ไม่เผ็ดมาก ผัดให้สามอย่างนี้หอมฟุ้งเลยค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสได้เลยค่ะ เนื่องจากปลาวันนี้ตัวใหญ่ไซส์หนึ่งโลก็จะใช้เครื่องปรุงเยอะนิดนึงนะคะ ปรุงรสเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าคนให้เดือดนะคะ แล้วก็ลองชิมรสค่ะ ใครอยากเพิ่มเปรี้ยวเติมน้ำส้มสายชูลงไปนิดหน่อยได้นะคะ ได้รสชาติพอใจแล้วก็สะบัดใบผักชีลงไปเรียบร้อยค่ะ แล้วก็นำปลาทอดของเรานะคะ มาคลุกเคล้าแบบนี้ก็เสร็จแล้ว คลุกเคล้าให้ทั่วนำเสิร์ฟลงจานได้เลยค่ะ ราดซอสที่เหลือในกระทะลงไปแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้เมนูอร่อยทำง่ายสไตล์เจี๊ยบนะคะ ส่วนตัวแล้วนะคะ เจี๊ยบชอบทำเมนูนี้แล้วใช้ปลาทับทิมค่ะ เพราะเนื้อเยอะ เนื้อฟูมาก วันนี้เจี๊ยบไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย